คนไหนเอ่ยออกมาเลยค่ะ ปรากฏตัวเลยค่ะ สุภเลิศเพชรใหญ่
สวัสดีครับ Suan Sommung Channel นะครับ วันนี้ก็เราพาเพื่อนๆมาดู กิจกรรมวันสุนทรภู่นะครับ ของโรงเรียนวัดทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปอยู่ดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ
ดูว่าคุณครูแต่ละคนเนี่ยแจ่มสวยงามมาก สวยไหมคะ ปรบมือให้กำลังใจครูหน่อยจ้า วันนี้วันอะไรลูก สุนทรภู่นะคะ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้เราจริงๆแล้ววันสุนทรภู่นั้น วันที่ 26 มิถุนาของทุกปี แต่พอดีปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์เราเลยมาจัดกิจกรรมนะคะ กิจกรรมของเราเห็นไหมคะ มีวาดภาพระบายสี มีคัดลายมือ ตอบคำถาม และก็แต่งตัวประกวดนะคะ เดี๋ยวเรามีของขวัญเป็นร้อยชิ้นแจกนักเรียนนะคะลูกนะ ดีใจไหม ถ้าดีใจปรบมือรัวๆค่ะ น่ารักมากเลยวันนี้นะคะ ดูคุณครูแต่ละคนนี่สวยมากเลย มีนางยักษ์ด้วยค่ะ นางยักษ์สวยไหม มีนางละเวงหรือแต่ไม่มีนางเงือก ปีหน้าจะมี อ๋อ นางเงือกอยู่นี่ค่ะ ปีหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการกันนิดนึงนะคะลูกนะ พร้อมไหมคะ Are you ready? Yes or no? พร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้ว ปรบมือค่ะ นิ่งค่ะ ลองดูนะคะว่าคุณครูให้ฟังอะไร แล้วเกี่ยวกับอะไรบ้าง ฟังก่อนค่ะ ใช้หูฟังก่อนค่ะ
พระอภัยมณี ตอน สุดสาครเข้าเมืองการเวก ในหนังสือเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 การอ่านทำนองเสนาะ บัดเดียวดังงางวังเวงแววอู สะดุ้งแล้วเหลียวแล ชะแงหาง เห็นโยคีขี่รถ วิ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหนือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รัก อยู่สองสถาน บิดามารดารัก มักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา แม้นใครรัก รักมั่ง ชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานนะ รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอา ไม้เท้าเกิด จะประเสริฐสม เป็นสัพพชี พอเสร็จคำสอนแจ้งพอดี ลูกโยคีหาย ไปกับตา
ปรบมือค่ะ เป็นบทอาขยานนะคะของชั้นป .4 นะคะ เดี๋ยวไป
ชื่อเด็กหญิงศิรพศรบัวจิต อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ กวีสี่แผ่นดิน ครูกวีศรีสุนทรกลอนสยาม ประพันธ์งามเลอค่า สง่าศิลป์ กาบโคลงกรสอนมนุษย์สุดความดี เป็นกวีเลื่องลือชื่อขจร ด้วยนิราศศาสตร์บทกลอนสุนทรภู่ เป็นพระครูอารักษ์ที่สั่งสอน คำประพันธ์หลากรสอรชร เป็นบิดรแห่งศาสตร์ภาษาไทย สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงอรวรรณ เพชรคงทอง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สดุดีสุนทรภู่ 26 มิถุนามาน้อมนบ เวียนบรรจบครบรอบขอบวิถี บรมครูผู้แจ้งแห่งกวี อยู่ถึงสี่รัชกาลตำนานไทย สุนทรภู่ครูบวรอักษรศิลป์ กวีถิ่นชาวสยามนามขานไข นิราศรักแรมรอนอ่อนหัวใจ พระอภัยลือเลื่องกระเดื่องนาม เอกอักษรกลอนสุภาพฉันกามโคลง มาจรรโลงโลกหล้าพาขานถาม ขอกราบก้มพนมกรย้อนรอยตาม ความงดงามครูกวีศรีแผ่นดิน
ปรบมือให้พี่เขาหน่อยนะคะเพิ่งฝึกซ้อมอาจจะติดขัดนิดหนึ่งแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเราก็ อยากฟังไหม?